เป็นปี 4จากคณะสถาปัตย์นะครับ ก็ สวัสดีพี่
หนึ่งก็คือจะเป็นพื้นที่อาศัยหนาแน่นค่ะสองก็จะเป็นพื้นที่อาศัยหนาแน่นปานกลางค่ะ ชื่อเมย์นะคะ อยู่ปี 4 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ม.รังสิตค่ะ
ชื่อขิมนะคะ อยู่คณะสถาปัตยกรรมม.รังสิตค่ะ ปี 4 ค่ะ
ชื่อทีมอีโคค่ะ หนักหน่วงค่ะ ไม่เคยแบบว่าสัมผัสกับพี่ๆข้างนอกมาก่อนค่ะ
อาจจะถูกมองในภาพรวมของบริบทของทั้งพัทยา แต่ว่ามันยังไม่เห็นการออกแบบที่เชื่อมโยงถึง context ที่อยู่ติดกับโครงการ
ได้คำแนะนำเยอะค่ะ
จริงจังแบบตรวจงานแบบเรารู้ว่าเราต้องพูดอะไรแบบเยอะแค่ไหน เขาถึงจะเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องขายเก่งงานที่เราเตรียมมาคือเราต้องพูดให้หมด ถ้าพูดไม่หมดเขาก็ไม่เข้าใจเรา เราคิดอะไรมา เราต้องการอธิบายอะไรให้เขาฟัง พูดแบบว่าให้เขาเข้าใจมากที่สุดขายให้เขาแบบว่าให้เขาเชื่อว่าเนี่ยที่เราทำมา คือมันแบบว่าทำได้จริงนะ แบบว่า อาจจะตอบโจทย์ได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่เราคิดมาว่าเราจะไปพัฒนาพื้นที่ตรงเนี้ยเพราะอะไรเพราะใครอะไรเงี้ย
ชุมชนมุสลิมเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ มีทั้งที่อยู่โดยแบบถูกกฎหมายแล้วก็บุกรุกพื้นที่ค่ะ
คือ TOD เนี่ยเขาจะเน้นแบบว่าลดการใช้รถยนต์นะคะ แล้วก็ส่งเสริมการเดินซะส่วนใหญ่ค่ะ
Green Art Health อะไรต่างๆ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย บริบทของการใช้งานนะคะหนึ่งคือน้องไม่ได้เล่า circulation ให้พวกพี่ฟัง พวกพี่ไม่สามารถรับรู้ได้ว่า
สโกตค่ะ ปี 4 ENO STUDIO ค่ะ
ติมค่ะ ENO STUDIO ค่ะ
หลายๆ อันน่ะมันดูไม่มี cover ไม่มีไม่แบบฝนตกแดดออกอะไรอย่างเงี้ย จะใช้ชีวิตกันยังไง
วันนี้ก็หนักอยู่ค่ะในเทอมนี้ก็แบบว่าแบบพวกหนูแบบว่าไม่เคยแบบว่าให้พวกพี่ที่เขาแบบว่ามีประสบการณ์มาให้ความรู้ไงแบบมาแนะนำมาติอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็เจอแต่อาจารย์หรือไม่ก็รุ่นพี่ในคณะ อันนี้คือเป็นรุ่นพี่ที่เขาบอกว่าคลุกคลีอยู่กับงานจริงๆอย่างเงี้ย
อันนี้คือ real มาก
เออเป็นแบบพวกหนูก็เลยแบบไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าที่เขาพูดมา มันก็จริงหมดอะที่พวกหนูต้องเพิ่มอะไรที่หนูต้องแก้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างอะหนูก็เลยพอพี่เขาบอกว่าเอ้ยสู้พี่หน่อยสู้พี่หน่อยพี่ก็หนูไม่รู้จะสู้อะไรกับพี่
ไม่มีอะไรจะสู้
ไม่มีความรู้มากพอแล้วก็เก็บที่พี่เขาพูดอะมาแบบว่าปรับใช้งานหน้า
สิ่งที่พี่เขาบอกคือมีประโยชน์มากสำหรับการไปแบบพัฒนาหรือทำงานโปรเจกต์ต่อไป
Innovation มันต้องช่วยให้คนสบาย ไม่ใช่ให้คนต้องไปจ้างพนักงานมาเพิ่ม
เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเป็นจุดสนใจ ค่ะ สวัสดีค่ะ เมษาปี 4 สตูดิโออีโนค่ะ เหนื่อยแล้วก็ตื่นเต้นตกใจ ยังไม่เคยเจอกับพี่ที่ทำงานเป็นมืออาชีพจริงๆ
หาอะไรก็ได้ขึ้นมาเสร็จแล้วเราค่อยมาแยกออกเป็นกลุ่ม ว่าเราจะทำแยก concept จากเนี่ยเราเห็น pain point บางอย่างในนี้เราจะทำเพื่อจะเสริมอย่างที่เราบอกว่ากลุ่ม
คือมันทำให้เหมือนน้องกำลังคิดถึงพฤติกรรมของผู้ใช้งาน น้องกำลังพยายามจะสร้างความเชื่อมต่อระหว่างชั้นกลางกับชั้น 2 ที่น้องบอกว่าชั้น 2 เป็นชั้นขายตั๋วชานชาลาอยู่ข้างบนและข้างล่าง มันดูกำลังว่าเฮ้ยเหมือนเริ่มมีการคิดเรื่อง flow เรื่อง circulation ต่างๆ
แล้วก็ความชื้น พัทยาแม่งโคตรชื้นเลย ลมอาจจะแรงเกินไปจากสภาวะน่าสบายด้วยทำยังไง
เรายังขาดความรู้อีกมากในการทำงานค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้เก่ง
<laughs>